คนที่2ครับ
ถัดไปครับพี่
ที่ขาดไม่ได้เลยในโลกยานยนต์ครับปัจจุบันนี้แกน่าจะไม่อยู่แล้วล่ะแต่ผมถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่ออุตสาหกรรมรถยนต์มากที่สุดท่านหนึ่งเลยในโลกนี้คือคุณ Ferdinand Piech ครับถ้าเราไม่มีคนคนนี้
ใครครับ เราจะขาดอะไรไปบ้างพี่
เราจะขาดไปหลายอย่างมากเราจะไม่ได้เห็น Bugatti Veyron 407 แรงม้าเราจะไม่ได้เจอเทคโนโลยี TDI Clean Diesel เขาเป็นคนที่จุดกระแสดีเซลประหยัดน้ำมันและสะอาดขึ้นมาในยุโรปแล้วแพร่กระจายลัทธินี้ต่อไปที่อเมริกาทำให้รถดีเซลกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งทุกๆค่ายทำรถดีเซลออกมาขายไม่ว่าจะเป็น
ครับ
BM จริงๆนี่ follow Volkswagen นะครับเพราะรุ่นแรกที่มาทำ
อ๋อ
Clean Diesel ขายกันจริงๆจังๆเนี่ยถ้านอกจาก Mercedes-Benz 300D Dog เนี่ยก็คือ
ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
Volkswagen Golf TDI แล้วคนที่ไปทำให้เครื่องดีเซลของไอ้เจ้า
คุ้น
300D Dog <laughs> ก็คือฝีมือของ Ferdinand Piech สมัยทำบริษัท consult และที่เด็ดไปกว่านั้นคือจริงๆเนี่ยนามสกุลเนี่ยจริงๆมันมีความแบบคล้ายๆ Porsche Porsche ไหมครับจริงๆแกเป็นทายาทกิ่งหนึ่งของตระกูล
คุ้นๆนะครับ Porsche ใช่ไหมครับ
Porsche
Porsche ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดลองไปค้นหาข้อมูลของเขาดูเนี่ยคุณอาจจะ search ชื่อเขาแล้วต่อด้วย Porsche เลยก็ได้ <laughs> อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น PS ก็ได้นะ
ลืมไปเลยอีกคุณูปการหนึ่งของแกคือเป็นคนที่ทำให้เกิด Audi Quattro System
แล้วยังไงครับพี่มันเมื่อกี้
ตำนานมันมีอย่างนี้ครับจริงๆผู้บริหาร Audi ไม่เห็นด้วย
มันโอ้แต่มัน
กับการใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อ
นี่คือระบบชูโรงของเขาเลยนะ
ใช่
ที่เรารู้จักกันนี่คือ Audi Quattro นี่คือแบบสุดแล้วอะพี่
แกเป็นคนแรกที่ทำให้รถบ้าน
ครับ
สามารถขับสี่ได้แล้วพอแกมีเทคโนโลยีนี้อยู่ในมือแกมีโอกาสได้มาร่วมงานหรือช่วยงานของทาง Volkswagen Group เนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย Audi เป็นแค่ค่ายรถที่พยายามจะพรีเมียมแต่มันไม่เพราะว่ามันไม่รู้จะแตกต่างไงกับ
ครับ
Volkswagen
เป็นรถลุยแล้วก็เป็นแบบว่าหน้าตาแบบคล้ายๆกันแล้ว Volkswagen เขามี character ของเขาอยู่แล้ว
ตอนนั้นไม่มีตอนนั้น
ไม่มี
คือ Audi คือรถอะไรก็ไม่รู้ก็แค่มีตำนานของแบรนด์
อ้าวเหรอฮะ อ๋อ
ใช่แต่ก่อนมันเป็น Auto Union เฉยๆซึ่งก็มันหรูกว่านิดนึงเกือบ
อ่า
luxury แต่ไม่ใช่อ่ะเขาก็เป็นคนที่มาหาวิธีว่าจะทำยังไงให้ Audi กลายเป็น luxury ได้เขาเลยมองว่าทำไมไม่ใส่ขับสี่อ่ะมันแปลกต่างจากคนอื่นเลยไม่เหมือนเบนซ์แน่นอนไม่เหมือน
ระบบ ขับสี่เข้าไปเลย
BM แน่นอนตอนนั้นเบนซ์
ครับ
BM มาแล้ว Audi เนี่ยเลยเกิดจุดยืนของการเป็นรถขับ4ตั้งแต่วันนั้นที่ Ferdinand Piech แอบพัฒนา Audi Quattro เพื่อเป็นรถ demo ซึ่งจริง Audi Quattro เนี่ยเป็นรถที่ผู้บริหาร Audi ไม่เห็นด้วยนะไม่ให้ทำแต่ Ferdinand Piech เนี่ยแอบทำแล้วไป
อืมอืมครับ
showcase ให้กับประชุมบอร์ดของ Audi ครับที่ขึ้น
ครับ
ramp snow อ่ะขึ้น ramp หิมะที่เราเห็นในคลิปอ่ะอันนั้นน่ะเป็นการจำลองสิ่งที่
อ๋อ
Ferdinand Piech อ่ะแสดงให้กับผู้บริหาร Volkswagen ดู
ครับผม
จนกลายเป็นที่มาของการยอมรับว่าโอ้ I เชื่อ you ก็ได้ว่านี่เด็ดจริงจากการที่ทำรถ Audi Quattro เป็นรถ demo
เมื่อมีระบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเขา dominate Rally World Rally WRC ไปเลยนะ
ใช่ฆ่าทุกสนามตาย
ตั้งแต่ ใช่คือแบบเป็นทั้งเขาเรียกว่ากรุ๊ป B กรุ๊ป A จนไปถึง Open เลยใช้ระบบนี้ชิงแชมป์มาจนแบบว่าเป็นสุดยอดแห่งรถแรลลี่ในยุคนั้นเลยครับ
ใช่ แล้วอย่าลืมนะทั้งหมดทั้งมวลคือกลายเป็นแม่แบบของรถขับสี่รถบ้าน
หลาย ๆ เจ้าด้วยใช่ซูบารุแน่นอนอยู่แล้ว
ซูบารุ จนทุกวันนี้ BMW Benz ยังก๊อป
จนทุกวันนี้ยังใช้อยู่เลย ยังเอาไปใช้เลยใช่
ระบบของ Audi ที่ Ferdinand Piech จะเป็นต้นตอในการคิดสิ่งเหล่านี้
ครับผม ครับ
ออกมาด้วย
จุดที่มันดีที่สุดเลยต้องเน้นไปที่ Center Differential พี่ Original ของมันแล้วอะระบบขับสี่ดั้งเดิมเป็น full time ถูกไหม
อืม
แต่พอมันมี Differential เข้ามาคั่นกลางแล้วเนี่ย
ไม่เป็น part time สิ
เอาเป็น part time เป็น part time ใช่ขอโทษขอโทษพูดผิด
เป็น part time ที่สลับเกียร์หรือถ้า full time ก็คือ full time แบบเลือกไม่ได้
ใช่ ใช่ แต่ตอนนี้พอมันเป็นระบบ Quattro เนี่ยมันมี Center Differential อยู่มันมีการกระจายแรง หน้าหลังเข้าไปอีกในระบบนี้มันเลยทำให้มันล้ำกว่าระบบขับสี่ทั่วไป
อืม
อย่างพวกรถลุยๆอย่างพวกรถกระบะ
แล้วก็กินพื้นที่น้อยด้วย
น้อยกว่าใช่
ใช่ครับมันเลยไม่จำเป็นที่จะต้องกินน้ำมันมากขึ้นเยอะจากการที่มีระบบนี้กินพื้นที่ก็ไม่มาก
ครับผม ใช่
และเป็นที่มาของเอกลักษณ์ของ Audi ที่กลายเป็นผู้เล่นในตลาด Luxury Car ระดับ 3 ของโลกจนถึงปัจจุบัน
ครับผม
ถ้าไม่มี Ferdinand Piech อาจจะไม่มี
ครับ
Audi เลยก็ได้วิธีการคิดในการพัฒนารถของ
อาจจะ
Ferdinand Piech ครับจะเป็นวิธีแบบนี้
ครับ
เขาจะเน้นในการพัฒนารถที่ดีที่สุดใน Series นั้นก่อน แล้วค่อยหั่นลงมา เช่น ถ้าจะทำโฟล์กอล์ฟเขาจะทำ Audi A3 ก่อน Audi A3 เป็นตัวหรูสุดในสายอนุกรมนี้
อ๋อครับผม
เส้นนี้ เขาจะทำ A3 ก่อน แล้วค่อยหั่นนิดๆหน่อยๆ
สองใช่ไหม
ให้เหลือเป็นกอล์ฟก็จะกลายเป็น
อืมอ่า
Audi ที่ลดสเปค
เลยแบ่ง chain กันได้ด้วยอะไหล่พวกนี้เราก็จะเปิดฝากระโปรง Volkswagen ก็จะเห็น Audi บ้างเราเปิด Audi ก็จะเห็น Volkswagen บ้างใช่ไหม
ใช่ แล้วผ่านไป1 generation ของโฟล์กอล์ฟ
ครับ
ต้นทุนถูกมาก ๆ แล้วก็เอาไปผลิตเป็นพวก Volkswagen Santana วิธีคิดของแกเนี่ยคือ Trigger Down เป็นแบบไหลลงมาหรืออีกอันหนึงก็คือ
อ่า
Volkswagen Phaeton เป็นรถที่กะว่าจะทำให้ Volkswagen ในกลายเป็นแบรนด์ Luxury จะเป็น
อืม
the best car in the world
อ่า
นั่นคือโจทย์ตั้งต้นเลย
ครับ
ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยจะมองว่ารถรุ่นนี้คือบ้าทำทำไม
ไปกันใหญ่ใช่ไหมพี่
แต่จริงๆอ่ะถึงแม้รุ่นนี้จะขายไม่ได้นะ แต่เชื่อบอกว่ามันสามารถลากขายได้ถึง 20 ปีโดยที่แทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย
20 ปีเลยเหรอพี่รุ่นเนี้ย
ใช่เพราะเป้าหมายในการพัฒนาของมันคือต้องสามารถเปิดแอร์เย็นฉ่ำได้ที่ความเร็ว
จริงเหรอผม
300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
<laughs> คือยังไงเร็วเท่าไหร่ก็ต้องสบายจริง
และต้องไม่สั่นหนักกว่า Lexus ตอนที่พัฒนาตัว Lexus LS 400 รุ่นแรกอีกอะโหดจัดอะ
หนักมากๆเลยพี่
พอคิดดูว่าเขาทำรถที่ตัวแรกตัวตั้งต้นอะเป็น standard ที่ดีขนาดนั้นปุ๊บอะ
ครับ
ถึงแม้ Volkswagen Phaeton จะขายไม่ได้เลยอะ
ครับ
แต่มันเอาคันเดียวกันนั่นแหละครับ ไปทำเป็น Audi A8 แล้วก็กลายเป็น Bentley Continental และ Continental GT
อ่า ก็ยิ่งแตกเอาไปอีกไปกันใหญ่เลยทีนี้
Continental Flying Spur
อืม ครับผม
ที่มีพื้นฐานมาจากเจ้ารถบ้านๆแบบ Volkswagen Phaeton เนี่ย
บานๆครับ
แล้วมันดีอ่ะ
มันดีก็คือ
เอามันดีพอสำหรับ Audi แล้ว Bentley อ่ะ
เอาของดีออกมาใช้มากที่สุด
แสดงว่า Volkswagen Phaeton ต้องดีขนาดไหน
ต้องดีแน่
นั่นแหละครับที่ทำให้ Volkswagen ในยุคของ Ferdinand Piech เนี่ยกลายเป็นรถที่ใครๆก็มองว่าต่อให้เป็นยี่ห้อระดับรถบ้าน
ๆ ครับ
ก็มีความพรีเมียมผสมอยู่ในนั้น Engineering Excellence สูงมากๆ
กลายเป็นว่าท่านเพียสเขาเนี่ยลงทุนจากด้านบนลงมาล่างใช่ก็คือ
บนลงล่าง รถก็เลยคุณภาพฉ่ำๆแบบเยอรมั่น
ฉำๆใช่ ก็จะไม่มีการแบบเจอ defect เจออะไรที่มันเริ่ม entry level คือถ้าคุณ
อ๋อเจอ
entry ไปคุณก็ได้ของดีอะเอาง่ายๆครับ
แต่จุดหนึ่งที่หลายๆคนชอบและรัก Volkswagen มากๆจากยุค Ferdinand Piech เนี่ยก็คืออะไหล่มันสามารถใช้ร่วมกันได้เป็น 10 ปีนั่นเองใช่
ถือว่าเป็นข้อดีของเขาจริง
แล้วนั่นก็จะเป็นคุณูปการของคุณ Ferdinand Piech ที่ทำให้โลกวงการรถยนต์เนี่ยมีตัวจี๊ดที่ชอบทำอะไรแสบๆลืมพูดอีกเรื่องนึงของแกคือเชื่อเปล่าว่าแกโดกถีบออกจากตระกูล
ๆครับผม ที่โผล่ขึ้นมา ครับผม
Porsche เพราะว่าดันไปฟาดเมียของลูกหนึ่ง
<laughs> อันนี้ยกไปยอดแย่อีกได้ไหม <laughs> ไม่ได้
แล้วที่เด็ดที่สุดก็คือก่อนที่แกจะลงจากบัลลังก์แกสามารถจะเอา Volkswagen และต่างๆเนี่ยมารวมกันให้กลายเป็นบริษัทในเครือใช้กำลังของ Porsche
ครับ
มาซื้อ Volkswagen แต่สุดท้ายแล้วว่า Ferdinand Piech จริงๆแล้วเป็นเจ้าของใหญ่สุด ว่าความเด็ดของ Ferdinand Piech เนี่ยคือเป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องได้หรือผูกใจเจ็บขั้นรุนแรงก็แบบว่าโดนถีบออกมาใช่ไหมได้เดี๋ยวจะกลับไปยึด
เด็ด ฝังรากลึก <laughs> เดี๋ยวกลับมายึด
แล้วก็ยึดได้จริง
แล้วทำได้ไหมพี่โอ้ทำได้จริงด้วยเหรอเป็นยังไงครับ
ก็คือสุดท้ายอ่ะกลับไปซื้อหุ้น Porsche แล้วก็เอา Porsche เนี่ยกลับมารวบกลืน Volkswagen ตอนที่เพลี่ยงพล้ำ
อืมก็คือได้ทั้งสองมือเลย
เพราะอย่าลืมนะว่า Ferdinand Piech ไม่ใช่เจ้าของ Volkswagen
อ่าใช่ครับเขาแค่เป็นผู้บอยเฉย
แค่มาเป็นผู้บอจนใหญ่พอแต่สุดท้ายแล้วอ่ะด้วยความแบบไม่ย่อท้อรอเวลาได้ใช้กลยุทธ์ที่เฉียบขาด
ครับผม
เลยทำให้แกเนี่ยสามารถเอาชนะได้ทุกอย่างรวมถึงการฟาดคนในตระกูลตัวเอง
สุดยอด
ผมล้อเล่นนะ คือเรื่องจริงแหละครับแต่ว่าอาจจะแซวกันเล่นๆแล้วกันเนาะอย่าซีเรียสนะครับเรื่องนี้อยากให้ไปศึกษาประวัติของแกนะครับมีคลิปหนึ่งที่รู้ประวัติของแกแล้วรถที่แกทำไว้เป็นเกียรติประวัติเนี่ย
<laughs> ครับผม เป็นชีวประวัติของแกเลยอืม
เต็มๆเลยเนี่ย ของช่อง Hagerty อันนี้ต้องไปดูอย่างยิ่งเลยเป็นการรวมตำนานของแกไว้ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์จริงๆกับคุณ
ครับผม
Ferdinand Piech ครับ